เมื่อสภาพอากาศเปลี่ยนแปลง มนุษย์กลุ่มแรกที่จะได้รับผลกระทบ คือผู้ผลิตหรือเกษตรกรนั่นเอง เนื่องจากฤดูกาลเปลี่ยนแปลง ฝนไม่ตกต้องตามฤดู น้ำท่วมขังนานกว่าปกติ มีพายุเข้ามาทำลายพืชผลและสัตว์เลี้ยง อากาศที่แห้งแล้งทำให้ดินเสื่อมคุณภาพง่ายขึ้น ผลผลิตจากไร่นาจะลดลง และเนื่องจากภาคเกษตรกรรม เป็นภาคที่สามารถดูดซับก๊าซเรือนกระจกที่สำคัญจากชั้นบรรยากาศ และตรึงไว้ในต้นพืช ซากสัตว์และดินได้ จึงเป็นภาคที่สามารถช่วยแก้ไขปัญหาการปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกที่เกิดจากภาคอื่นๆให้ลดลงได้ จึงสามารถใช้เป็นภาคยุทธศาสตร์ในการแก้ไขปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ได้ดังที่กรมพัฒนาที่ดินได้เล็งเห็นและเตรียมการไว้ครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับ และตอนนี้นะครับเราก็คงนั่งอยู่กับท่านอนุสรณ์จันทนโรจน์นะครับ ซึ่งอย่างที่บอกไว้แล้วนะครับว่าในครั้งนี้ครับเราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องราวของแผนบรรเทาการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศนั่นเอง ท่านครับในส่วนของแผนบรรเทาสภาพภูมิอากาศณตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างครับ
ในเรื่องของการบรรเทาการปัญหาที่เกิดขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเนี่ยนะครับ
ครับ
เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงและมีความแปรปรวนมากเนี่ยนะส่งผลกระทบซึ่งกันและกันเนี่ยกรมพัฒนาที่ดินได้ดำเนินการจัดทำแผนการใช้ที่ดิน
ครับ
นะครับทำให้เกษตรกรสามารถจะทราบได้ว่าบริเวณใดที่เหมาะสมที่จะดำเนินการต่างๆอย่างไรปลูกพืชชนิดไหนบ้าง
ครับ อืม
ให้สอดคล้องกับความต้องการไม่ให้เกิดความเสียหาย
ครับ
ในขณะเดียวกันเราจะทำงานเชิงระบบ และบูรณาการร่วมกับหน่วยงานอื่นๆ ที่จะช่วยเหลือก็เช่นว่า มีงานจัดระบบต่างๆป้องกันการ ชะล้างพังทลายบริเวณต้นน้ำในขณะเดียวกันเราก็รณรงค์เกี่ยวกับเรื่อง การไถกลบตอซังเพื่อป้องกันไม่ให้มีการเผา
อืม
ระบบอนุรักษ์ดินและน้ำของเราเนี่ยนะครับถ้าทำเต็มรูปแบบแล้วเนี่ยสามารถจะเก็บกักน้ำเอาไว้ในดินเนี่ยได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะทำให้การชะลอของการไหลบ่า
ครับ
หรือว่าตะกอนที่จะพัดลงไปสู่แม่น้ำลำคลองเหล่านี้
ครับ
ก็จะลดลงเป็นจำนวนมากงั้นจะลดปัญหาไปถึงเรื่องเกษตรกรจะสูญเสียหน้าดิน
อืม ครับ
แล้วก็ยังเกษตรกรจะเสียหายจากน้ำท่วมได้เพราะน้ำจะถูกซับเอาไว้
การเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศทำให้เกษตรกรต้องปรับตัว เพราะมนุษย์อาศัยอยู่ได้โดยไม่มีรถยนต์ ไม่มีคอมพิวเตอร์ได้ แต่มนุษย์จะอยู่ไม่ได้หากขาดข้าว น้ำ อากาศ และยารักษาโรค ภาคการเกษตรจึงจำเป็นต้องมีการปรับตัวไปตามสภาพภูมิอากาศที่เปลี่ยนไป เช่นการเปลี่ยนเมล็ดพันธุ์พืชใหม่ หาพันธุ์สัตว์เลี้ยงที่เหมาะสม เปลี่ยนระบบการเพาะปลูก ตามสถานการณ์ของภาวะอากาศที่เกิดขึ้นในแต่ละปี เพื่อลดการสูญเสียผลผลิตที่ได้ลงทุนไป เนื่องจากอากาศที่เปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลัน ท่านครับในส่วนของเกษตรกรนะครับจะได้รับผลอย่างไรครับจากแผนของทางกรมครับแล้วก็จะดำเนินการอย่างไรครับเมื่อสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงไปครับ
ถ้าเราแบ่งออกเป็นสองเรื่องนะฮะโดยทางตรงและทางอ้อมแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
ทางตรงเองเนี่ยกรมพัฒนาที่ดินก็มีภารกิจที่จะปรับปรุงบำรุงดิน พื้นที่ที่มีปัญหาเราก็จะมีการปรับเปลี่ยนให้ความรู้กับเกษตรกร
ครับ อืม
ในเรื่องของการเพาะปลูกพืช
ครับ
การที่จะช่วยย่อยสลายโดยใช้สารเร่งพอดอต่างๆ เกษตรกรเนี่ยก็จะได้รับการพัฒนาโดยที่เจ้าหน้าที่ของเราก็จะให้ความช่วยเหลือกับเกษตรกรโดยเกษตรกรเนี่ยมาขอ แจ้งถึงปัญหาต่างๆได้
ครับ
ส่วนในทางอ้อมแล้วเนี่ยเกษตรกรเนี่ยจะสามารถลด ค่าใช้จ่ายต่างๆ
ครับ
แต่ในเรื่องหนึ่งที่เกษตรกรควรจะดำเนินการอย่างยิ่งก็คือว่าขอให้ความร่วมมือ
อืม ครับ
กับ ภาครัฐเมื่อท่านได้รับความรู้ไปแล้ว การเปลี่ยนแปลงของความแห้งแล้งต่างๆก็สามารถจะชะลอได้
อืมคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมคงจะได้คำตอบทุกข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องราวของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศกันแล้วนะครับทั้งสาเหตุปัญหาและแนวทางในการแก้ไขปัญหานั่นเองครับและวันนี้นะครับณัฏฐ์ต้องขอขอบคุณท่านอนุสรณ์จันทนโรจน์นะครับที่มาให้คำตอบกับเราในเรื่องนี้ขอบพระคุณครับ
ด้วยความยินดีครับ
ดินมีปัญหาปรึกษาหมอดินอาสา กรมพัฒนาที่ดิน